ถ้าเป็นยางรั่วถอดล้อออกมาจากตัวรถก่อนแล้วเราก็ดึงยางในออกมา เติมลมแล้วจุ่มน้ำก็หารอยรั่วไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ เราจะเจอรูจากน้ำเขาจะมีฟองขึ้นมาก็จะเจอรูรั่วตรงนั้นถ้าเราเจอรูแล้วเราก็ขึ้นมาเจีย มันจะได้ปะง่ายจากนั้นเราก็ปะปกติง่ายๆเป็นงานสบายด้วย กลับมาจากโรงเรียนหนูก็จะเข้าบ้านไปเปลี่ยนชุดค่ะแล้วก็มาที่อู่เพราะว่ามันอยู่ติดกันเลยค่ะ
น่าจะเป็นหลวดทั้งหมดแล้วมั้ง
เพราะว่าพ่อเปิดอู่อยู่ติดกับบ้านซ่อมได้ทุกอย่างเลยค่ะพวกรถไถรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ซ่อมได้ค่ะแล้วก็เหมือนแบบเลื่อยเครื่องตัดหญ้าก็ซ่อมได้เป็นจักรยานก็ทำได้
ก่อนอื่นเลยเราต้องหาสายไฟเส้นไหนที่มันเป็นบวกเป็นลบอ่ะ
นี่คิดว่าน่าจะเกิดจากอะไรครับช่างใหญ่ <laughs> ระบบสายกราว
เห็นพ่อเปิดอู่ซ่อมรถมาตั้งแต่เด็กประมาณป สาม มันแค่สงสัยเฉยๆว่ามันทำยังไงบ้างทำอะไรบ้างพ่อก็มีสอนบ้างนิดๆหน่อยๆอยากรู้อะไรก็ถามถามไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้จริงจังมาก แค่มาช่วยพ่อเฉยๆค่ะแต่ว่าหลังๆมาก็เหมือนแบบมาลองมอเตอร์ไซค์เลย
เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อนเอามุมนี้ไหมสำหรับรถคันนี้นะครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับตัวระบบขาสตาร์ทนะครับ
ช่วงเลิกเรียนแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะเป็นถ่ายคลิปเป็นพวกซ่อมรถอธิบายว่าทำยังไงบ้างให้ความรู้ใน TikTok ลูกค้ามาก็บอกพ่อค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลางานโรงเรียนก็เยอะการบ้านก็เยอะแล้วก็งานที่บ้านก็มาช่วยแล้วก็พาแพะไปกินหญ้าแทบทุกวันเลยไม่ค่อยมีเวลามาช่วยพ่อซ่อมรถในอู่
มาเร็ว
มา มา ไปชนีไป ถ้าตื่นมาก็มาปล่อยแพะปล่อยอยู่นี่แหละพ่อกับแม่เขาเลี้ยงไว้เพื่อเอาขี้ไปทำปุ๋ยเอาปุ๋ยไปปลูกต้นไม้ต่อจากตอนแรกมีแค่สองแล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มอีกสองเป็นสี่ตอนนี้มียี่สิบสี่ค่ะเพราะว่าเขาผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆมีชื่อทุกตัวมีป๊อปคอร์นเป็นหัวหน้าฝูงแต่ว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากเป็นผู้นำฝูงค่ะแต่ว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์ได้ ตัวหนึ่งที่น่ารักที่สุดคือมงคลเหมือนแบบเราไปไหนมาไหนเขาก็ไปด้วยค่ะถ้าเขาไปด้วยได้อุ้มได้ค่ะแต่ว่าหนักนิดนึงเขาจะมีเพื่อนควบคู่มากับไอ้เปียกตัวนี้เขาจะดื้อแสบๆเรื่องความแสบเรื่องความซนของเขาคือป๊อปคอร์นเหมือนเขาไม่ค่อยกลัวคนวิ่งไล่ค่ะแล้วก็ชนเวลาที่เหมือนปล่อยเขาแล้วเขาแบบชอบวิ่งไปที่อื่นค่ะแต่ว่าถ้าหนูเรียกเขาจะไม่หันค่ะแต่ว่าคุณแม่คุณพ่อเรียกเขาจะวิ่งกลับมาเลยค่ะเหมือนแบบเราเป็นเพื่อนเขาอะค่ะเขาก็เลยแบบ สบายๆค่ะเขาจะไม่ค่อยฟังหนู เพื่อนที่โรงเรียนเขาเหมือนก็ไปช่วยพ่อเพื่อแม่เหมือนกันค่ะหนูก็มาช่วยทางนี้ก็มาเล่นกับแพะแทนก็เหมือนมีแพะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่อู่เนี่ยเหมือนจะมีลูกค้ามาซ่อมรถทั้งวันค่ะมันก็เลยไม่ได้หยุดพักสักทีแต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็อาจจะเหนื่อยแค่ตอนวิ่งแต่ว่าถ้าเขานิ่งแล้วเขาก็ไม่ไปไหนค่ะเขาก็กินอยู่กับที่นี่แหละการดูแลแพะมันก็เหมือนการดูแลมอเตอร์ไซค์แต่ที่เหมือนก็คือขี่ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่มากต้องตัวเบาน้ำหนักไม่เยอะแล้วก็ห้ามกดเข้าลงค่ะไม่งั้นเขาจะเจ็บขาได้มอเตอร์ไซค์ก็จับแฮนด์แล้วก็เท้าก็อยู่ที่พื้นแพะเนี่ยจะจับเขาแต่ว่าถ้าตัวไหนไม่มีเขาก็จับหูได้ค่ะจะบังคับง่ายกว่า
เลยบักรอด เกือบรุด
ถ้าเปรียบเทียบมอเตอร์ไซค์กับแพะเนี่ยหัวเทียนน่าจะเป็นสมองสมองที่ทำให้เครื่องติดเหมือนแพะส่วนมากเขาจะโมโหง่ายเขาหงุดหงิดง่ายเหมือนหัวเทียนเลยเขาจะส่งไฟฟ้าออกมาเหมือนแบบโมโหหัวใจของแพะเป็นปั๊มติ๊กเพราะว่าเอาไว้สูบฉีดน้ำมันไปส่งเลี้ยงส่วนต่างๆค่ะที่ต้องใช้น้ำมันทำให้เครื่องยนต์มันติดแล้วก็ทำงานได้ปกติเหมือนกับสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนยางเหมือนเป็นกีบเท้าเขาค่ะเหมือนตัวล้อค่ะมันจะเป็นเหล็กถ้าไม่มียางก็ขับไปไม่ได้มียางด้วยอะไรด้วยก็เอาไว้เหมือนแบบรองเท้าเขาค่ะเหมือนวิ่งด้วยทรงตัวด้วยค่ะเหมือนรถเลยค่ะถ้าแพะเนี่ยไม่มีกีบเท้าก็คงวิ่งบนพื้นแข็งไม่ได้ถ้าเราเอาไปวิ่งบนคอนกรีตนะคะอาจจะเกิดอะไรขึ้นง่ายค่ะเขาก็เลยต้องมีกีบเท้าขึ้นมา ตอนที่ไม่ชอบที่สุดของการซ่อมรถคือการเดินทางซ่อมรถให้ลูกค้าข้างนอกเพราะมันเหนื่อยมากแล้วก็ไกลมากด้วยมันเหนื่อยอ่ะบางทีหลุมมันเยอะแล้วก็ต้องหลบแล้วมันไม่ค่อยสบายตัวเขาต้องโยกไปโยกมาตลอดส่วนมากลูกค้าก็จะโทรมาพ่อก็จะเป็นคนไปซ่อมส่วนหนูก็จะไปช่วยเขาหยิบเครื่องมือเครื่องไม้ทีเราขี่รถผ่านเขาก็กวักมือเรียกบางทีเขาก็เซ็นไว้ค่ะพ่อเขาก็เหมือนแบบแบ่งเบาภาระช่วยกันแต่ว่าคุณแม่เขาจะแบบเก็บตังค์ให้ครบคือพ่อเคยสอนไว้ว่ารถเนี่ยก็เหมือนคนในครอบครัวเราก็ไปซ่อมคนในครอบครัวให้เขากลับมามีชีวิตอีกรอบนึงแล้วก็ไปทำมาหากินค่ะ ส่วนมากเคสที่จะได้ซ่อมคือแบบพวกงานเบาแต่ว่าถ้าเป็นงานหนักเนี่ยก็จะได้ช่วยกันอย่างเช่นพวกเปลี่ยนยางปะยางตึงโซ่ค่ะแบบนี้จะเป็นงานเบา รถสตาร์ทไม่ติดก็มีค่ะ
เป็นไง
พวกเป็นหัวเทียนปั๊มติ๊กเข็นมาทางร้านเขาก็จะเปลี่ยนให้ ปกติก็จะเป็นฟังเสียงก่อน แล้วก็ไปดูหัวเทียน หน้าตาเขาจะเป็นสีขาวเป็นเหล็กคดๆกลมๆ
เป็นไง
หัวเทียนที่ต้องเปลี่ยนส่วนมากจะเป็นพวกหัวเทียนบอด หัวเทียนมีคราบดำมีแบบน้ำดำๆค่ะแปะไว้แล้วก็เปลี่ยนเลย พอหัวเทียนมันถึงอายุการใช้งานของเขาค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยน ถ้าที่นี่เปลี่ยนหัวเทียนรวมค่าแรงแล้วก็จะอยู่ที่เริ่มต้นคือร้อยหนึ่ง
มันก็จะโยกโยกหาจังหวะนิดนึง
ถ้ามอเตอร์ไซค์ที่สตาร์ทได้แต่ว่าพอบิดเหมือนมันมืดมันดับอาจจะมีปัญหาตรงปั๊มติ๊ก อาการมันไม่เหมือนกับหัวเทียนเสีย เพราะว่ามันสตาร์ทไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าหัวเทียนเสียแล้วปั๊มติ๊กคือสตาร์ทได้ แต่ว่าบิดไม่ได้ เราต้องมีอุปกรณ์เป็นตัววัดว่าน้ำมันที่สูบฉีดเป็นแรงดันมันโอเคไหมมันพอดีไหมหรือว่ามันเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆถึงไหมแบบนี้
ตรงนั้นครับ
เครื่องวัดจะมีหนึ่งที่ที่เป็นตัวล็อกเอาไปเสียบกับตัวสูบฉีดน้ำมัน อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะวัดเข้ากับเข็มแค่บิดกุญแจ เดี๋ยวก็ขึ้นเป็นหน้าปัด ถ้าเข็มขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสาม ก็ถือว่าปกติ ถ้าได้ต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย ถ้าเปลี่ยนปั๊มติ๊กจากร้านเราก็จะเริ่มต้นจาก แปดร้อย ถึง สองพัน
ยุคนี้ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอย่างเดียว มันไม่คูลแล้ว ต้องรู้ด้วยว่ามันวิ่งยังไง เริ่มจากการปลุกวงจรไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ขึ้นมาเตรียมความพร้อมให้เครื่องยนต์ทำงาน ปั๊มติ๊กก็จะเริ่มลำเลียงน้ำมันเข้าไปยังห้องลูกสูบ สตาร์ทเครื่องยนต์ ทั้งอากาศและน้ำมันก็จะถูกบีบอัดเข้าด้วยกันจนแน่น เหมือนกับตอนที่เราฉีดไซริงเข็มฉีดยา จากนั้นหัวเทียนที่เป็นเหมือนกับไม้ขีดไฟ ก็จะจุดประกายไฟขึ้นมา เกิดเป็นแรงระเบิดเล็กๆ เผาผลาญน้ำมันที่อยู่ในห้องลูกสูบ พอระเบิดเสร็จแล้วจะเหลืออากาศและควันดำที่พร้อมจะระบายคายออกมาทางท่อไอเสีย ในขณะเดียวกันกับที่ฉีดน้ำมันใหม่เข้าไป เป็นจังหวะการดูด อัด ระเบิด คาย วนไปอย่างต่อเนื่อง การทำงานนี้ทำให้ลูกสูบถูกดันขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลา การที่ติดกับลูกสูบก็จะส่งต่อพลังงานหมุนไปยังส่วนต่างๆ ถึงโซ่และล้อของมอเตอร์ไซค์ให้วิ่งไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น
ทั้งหมดมันออกไหมมีไหม
ไกลแล้ว
เส้นเส้นไหมเห็นไหม
โอ้
ครับ ครับผม อ๋อรถเสียตอนนี้สตาร์ทไม่ติดอ๋อได้ครับได้ครับ
ตอนแรกพ่อเขารับโทรศัพท์ลูกค้าแล้วทีนี้ เขาก็เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วเหมือนแบบอุปกรณ์ไม่พอเลยโทรมาบอกว่า
เอาไอ้นั่นมาให้พ่อหน่อย
ให้เอาอุปกรณ์มาให้เป็นหัวเทียน
เบอร์เอาเบอร์ใหญ่ๆหน่อย
โอเคโอเคน้องกำลังไป
โอเคอ่ารีบมา
แล้วทีนี้พอขี่ไปก็เห็นป้าเขาเล่นขี่ผ่านไปนิดนึงนึกว่าเขานั่งพักอยู่ แล้วทีนี้ก็ กลับมา ก็เห็นเป็นป้าที่รู้จัก แล้วก็เลยช่วย รถเป็นยังนี่ป้าแตน
ว่ายรถป้าเป็นยังรู้บ่โห มันสตาร์ทบ่ติดดิ เออจังเป็นยังดอกบ่ให้ป้าเนี่ย
พอไปถึงก็เช็คสตาร์ทดูก่อนฟังเสียงแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ติดก็เลย
ถือให้หน่อย
สันนิษฐานว่าเป็นตรงหัวเทียนก็เลยเปลี่ยนหัวเทียน หัวเทียนเป็นไส้กลวงๆมันเหมือนฟักยัดไส้หมูอะแบบนั้นเลยแต่ว่าหมูหายไปไหนไม่รู้น่าจะหลุดออกไปหรือเปล่าก็เลย
มันมีดินนะวะ
ไปเทียบว่ามันตรงรุ่นไหมก็สรุปก็คือตรงรุ่นกับหัวเทียนที่จะเอาไปให้พ่อพอดีก็เลยเปลี่ยนให้
อู้ ไม่ใช่ ตรงนี้เขา
รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยใส่หัวเทียนไม่เข้า
พอไหม
มันเหมือนปีนเกลียวแล้วเราเอาเข้าไม่ได้สักทีมันร้อนด้วยอากาศมันพาไป เอาเข้าบ่ได้
มีเฟมันเอาเข้ายากนะวะ
มันก็เข้าหูตุลา ก็เหมือนแบบมันเราต้องพยายามตอนแรกก็เอาเข้าแล้วก็ค่อยๆบีบแล้วทีนี้ก็เอาตัวบล็อกมาขันเข้าก็เข้าเลย
ข้าวแล้ว
ลองดูก่อน ว่าลองสตาร์ทไหม
ได้แล้วตอนว่า ได้แล้ว
เท่าไหร่
ก็เลยบอกว่าร้อยหนึ่งป้าบอกว่ายังไม่มีก็เลยให้ติดไปก่อน
บอกเป็นหยังป้าเดี๋ยวมือหน้าเขามาจ่ายก็ได้
ตอนนั้นเขาตั้งใจแค่ว่าจะมาตัดหญ้าให้วัวก็เข้าใจแหละเพราะว่าไม่ได้พกเงินมาก็มาแป๊บๆแล้วก็ไปอาจจะคิดอย่างนั้นถ้าว่ามันก็ภูมิใจภูมิใจมากด้วยรู้สึกเหมือนได้ทำบุญเหมือนแบบเราไปช่วยเขาน่าจะรู้สึกดีใจแหละเพราะว่ายังมีอีกหลายๆชีวิตที่รอเขาอยู่
เด้อร้อยหนึ่งมานิ้วโป้งมานี่ร้อยหนึ่งเด้อมือนะ ร้อยหนึ่งเด้อ
แม่ก็ไม่ว่านะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ลูกค้าจะเซ็นไว้เพราะว่าตอนนั้นณตอนนั้นเขายังไม่มีไม่เป็นไรก็ค่อยเก็บวันหน้าก็ได้
ช่วยคนหนึ่งแต้ม
เอาหนึ่งแต้มเอาหนึ่งแต้ม
ใช่
ช่วงนี้โฟกัสปัจจุบันเรื่องเรียนหาตังค์เก็บตังค์ไว้ก่อนค่ะแล้วก็จะขึ้นมัธยมก็จะมาเรียนแถวแถวบ้านนี่แหละอยากมาใกล้บ้านมากกว่าค่ะเพราะว่าจะขี่รถไปเองได้มันจะได้ช่วย save เรื่องเวลามาปล่อยแพะเลี้ยงแพะแล้วก็ทำงาน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการทำ
มันได้ทั้งสองแบบเพราะว่าเหมือนที่อู่ก็ได้สนุกได้ถ่ายคลิปด้วยที่นี่ก็ได้เหมือนผ่อนคลายมีเพื่อนเล่นด้วยแพะมันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ที่ซ่อมกับที่ร้านเพราะว่ามันไม่ต้องมีอะไรค่ะแต่ว่าเราต้องฉีดยาบำรุงให้เขาค่ะ ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นครอบครัวของเราแล้วค่ะที่เราซ่อมบำรุงรักษาเหมือนแบบเราอยากจะให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ